อัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากอากาศแห้ง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังปานกลาง โดยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อัปเดตฝุ่นละอองกันหน่อย ฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อน ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ เน้นตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สาม สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย